เราฝันว่าเพิ่นเพิ่นเขาเลยบอกไปเอาจากใดของดีบ่ว่าซั่นสิซักไว้ให้อยู่ต่อใหม่เด้อว่าซั่นแล้วว่า
โอ้
เขาบอกนะยามมื้อเช้าเราไปขุดเบิ่งมันต่อต่อบักใหญ่คนซ้ำองค์แดงนี่แหละต่อใหม่ตอน
หึ ตอนนั้นน่ะ
ก็ห้อยตัดห้อยตัดเลยนะ
ไม่โบราณเลยนะครับ
แม่นแม่นอันนี้มันซักอยู่กลางตัวเลยเพราะว่ามันซักอยู่กลางตัวเลย
ขุดเข้าไปอยู่บ่ครับพ่อ
เราขุดไปเราขุดลงไปประมาณจักบ่เลิกดอก จักประมาณจัก
ตามในความฝันน่ะนะ
บ่ถึงศอกหนึ่งแม่นแม่น
พิกัดความ
บ่เราฝันเห็นว่าเขาบอกไปเอานะ
อ่า จุดนั้น
แม่น เรายามมื้อเช้าเราก็ลงไปเอาเลยมันมันเป็นโศกเป็นเหวอยู่เป็นนั่น
โอ้
นี่ครับ
นักอึ่งตึงอยู่
ของโบราณ
มันนี่
หนักบ่
มันสิเป็นแสงขึ้นคือปลั๊กไฟเฮาเห็นไหมคัน
ให้ถือแล้วก็
หึ
มืดๆคันคันมืดๆคักๆนี่
นี่ฟังเพิ่น